สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ SLC นะครับ คันนี้มาจัดชุด full step นะครับ มีระบบวาล์วเปิดปิดนะฮะ EURO ARTS EXHAUST แต่คันนี้ยังไม่ทำเป็นการจูนท่อแบบ stage สองนะครับ เดี๋ยวดูชิ้นงานใต้ท้องรถครับว่าเราอัปเดตอะไรกันบ้าง คันนี้นะฮะอาจจะถอดชุดกันชนตัวปลายตรงนี้ออกนะฮะ แล้วก็ใส่ Akrapovic นะครับ ออกสี่นะครับ ก็ดูเข้ารูปกันดีนะฮะอันนี้ ชุดหม้อ EURO ARTS EXHAUST นะครับ มีระบบวาล์วเปิดปิดนะครับ คันนี้ทำทั้งระบบเลยนะฮะ งานวายงานดัดของเราเนียนๆนะครับ อันนี้เป็นข้อนเกรดพรีเมียมนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองไปฟังคลิปเสียงนะฮะร้านตาเร่งเวลาเปิดปิดวาล์วเป็นไงกันบ้างนะครับ โอ้โหโหโคตรได้ลมนะครับ เอส แอล เค นะไอ SLC นะครับ อย่างที่เห็นนะฮะ เต็มระบบ full set นะครับ เสียงซุปเปอร์คาร์มาก ๆ เลยนะฮะ คันนี้เรา on วาล์วแล้วทดสอบอัตราเร่งให้ดูนะครับ ส่วน off วาล์วเนี่ย เงียบเป็นรถ standard เลยครับ เรียกว่าใช้งานได้ดีมาก ๆ เลยนะฮะ จะเข้าออกบ้านตอนกลางคืนเรา off วาล์วเนี่ย เงียบเลย หรือจะตรวจตลอนะฮะ หรือจะมีผู้ใหญ่นั่งในรถนะครับ สบายนะครับ จบจริงๆ สนใจนะครับ ชุดท่อ EURO ARTS EXHAUST นะฮะ สูตรลับหญิงทองหล่อนะฮะ ใน BENZ SLC นะครับ หรือจะเอาแบบรองรับการจูน stage สอง หรือจะให้ร้านอาร์ทอซิ่งทำการจูน stage สอง พร้อมท่อให้เลยก็สบายมากครับ สนใจยังไงมาอาร์ทอซิ่งครับ จบแล้วก็แรงแล้วก็เนียนนะครับ แน่นอนขอบคุณครับ